สวัสดีครับร้าน Patanasin Powershop Thailand นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวและทดสอบการใช้งานนะครับเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์ MIG MMA 200 ของแบรนด์ Pumpkin กันนะครับโดยชื่อรุ่นนะครับ PTT MIG 200 นะครับรหัสสินค้า 17924 นะครับสเปคคร่าวๆของเครื่องเชื่อมรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องเชื่อม 3 โหมดนะครับหลักๆก็จะเป็น MIG MMA นะครับและ TIG Lift นะครับ TIG Lift ผมจะถือว่าสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชันเสริมนะฮะเพราะว่าหัวเชื่อม TIG เขาไม่ได้มีมาให้นะครับหลักๆเลยก็การทำงานก็จะมีเชื่อม MIG เชื่อม MMA นะครับ MMA นะครับจะปรับแอมป์สูงสุดได้อยู่ที่ 180 แอมป์นะครับฟังก์ชัน MIG นะครับ MIG CO2 หรือ MIG Flux Core นะครับจะปรับกระแสสูงสุดได้ที่ 200 แอมป์นะครับและโหมด TIG Lift นะครับสามารถปรับกระแสสูงสุดได้ 180 แอมป์นะครับเครื่องเชื่อมรุ่นนี้นะครับเหมาะกับผู้ใช้งานประเภทไหนนะครับเครื่องเชื่อมรุ่นนี้ก็เหมาะสมกับผู้ใช้งานนะครับที่เป็นกึ่งมืออาชีพนะครับไปจนถึงระดับมืออาชีพนะครับที่มีการใช้งานเชื่อมนะครับทั้ง MMA ทั้ง MIG นะครับแบบบ่อยๆนะครับเพราะกระแสที่ให้มานะครับสำหรับตู้เชื่อมรุ่นนี้นะครับจะสูงถึง 200 แอมป์นะครับในโหมด flux core และ 180 แอมป์นะครับในโหมด MMA นะครับก็ให้กระแสเชื่อมที่ค่อนข้างสูงนะครับตอบโจทย์การใช้งานตั้งแต่งานเริ่มต้นนะครับไปจนถึงงานเหล็กหนาๆนะครับที่ต้องใช้แอมป์สูงๆนะครับขนาดตู้ก็ค่อนข้างใหญ่โตมากๆนะครับฟังก์ชันการใช้งานก็มีแบบจัดเต็มเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับในส่วนถัดไปนะฮะขนาดของลวดที่ใช้ได้นะครับเป็นขนาดลวด 5 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับขนาด 1 กิโลกรัมจะไม่สามารถใส่ในตู้นี้ได้นะครับขนาดของลวด 5 กิโลก็จะมี 0.81 มิลลิเมตรนะครับตามแต่งานที่ผู้ใช้ต้องการใช้สเปคมานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมสินค้านะครับด้านในกล่องกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
อุปกรณ์มาตรฐานนะครับของเครื่องเชื่อม MIG 200 นะครับ 17924 นะครับรุ่นนี้มีอะไรบ้างนะครับ ชิ้นแรกก็เป็นหัวเชื่อม MIG นะฮะหัวเชื่อม MIG ตัวนี้ความยาว 3 เมตรนะครับสายเชื่อม MMA นะครับยาว 6 เมตรนะครับสายดินนะครับสายดินและสายแก๊สยาว 3 เมตรนะครับตัวนี้จะความยาวเท่ากันนะครับเกสแก๊ส CO2 นะครับตัวนี้มีแถมให้ในชุดด้วยนะครับลวดเชื่อม MIG นะฮะตัวนี้จะให้เป็นแบบ CO2 มาให้นะครับถ้าใครไม่ได้ใช้ CO2 ก็อาจจะต้องซื้อลวดใหม่นะฮะตัวนี้ก็แถมมาเป็น CO2 ขนาด 0.85 กิโลนะครับกระจกเชื่อมสีดำนะครับและหน้ากากเชื่อมนะฮะตัวนี้ต้องไปประกอบเอานะครับแปรงและตัวเคาะสลักนะครับในตัวนะฮะเข็มขัดนะครับรัดสายแก๊สนะครับตัวแก๊สเลสนะครับอะไหล่ของหัวเชื่อม MIG นะฮะและมีหัวเชื่อม MIG อะไหล่สำรองมาให้อีกนะครับเป็น 0.8 และ 1 มิลนะครับอย่างละ 2 หัวนะครับพร้อมประแจขันนะครับ roller นะครับ roller flux core นะครับ1ตัวนะฮะและ roller steel ชนิดแบบเรียบนะครับอย่างละ1ตัวนะครับตัวนี้ชนิดเรียบตัวนี้เป็นแบบ flux core นะครับ ใบรับประกันสินค้านะครับเครื่องเชื่อมรุ่นนี้นะฮะรับประกันให้30 เดือนด้วยกันพร้อมคู่มือการใช้งานนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานคร่าวๆนะครับที่อยู่ในเครื่องเชื่อม MIG 200นะครับของ Pumpkin นะครับ17924ครับ
เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอการแสดงผลนะครับและการใช้งานตู้เบื้องต้นกันนะครับอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าตู้เชื่อมรุ่นนี้นะครับมีฟังก์ชันหลักๆนะฮะ ฟังก์ชันหลักๆเลยนะครับก็จะมีฟังก์ชัน MMA นะครับและ ฟังก์ชันเชื่อม MIG นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ฟังก์ชันเชื่อม MIG กันก่อนนะครับ ฟังก์ชันเชื่อม MIG ก็จะมี ฟังก์ชันย่อยๆแตกออกไปอีกนะครับในส่วนนี้ก็จะมี CO2 มี MIG นะครับและ flux core นะฮะ CO2 ก็คือการเชื่อมด้วย แก๊ส 100% นะครับ MIG ก็จะเป็นการเชื่อมแก๊สแบบผสมนะฮะจะเป็น CO2 หรืออาร์กอนนะครับมาผสมกันนะครับใช้ฟังก์ชัน MIG นะฮะ flux core นะครับเป็นการ เชื่อมนะครับด้วยลวดนะครับที่แบบชนิดไม่ใช้แก๊สนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัว ฟังก์ชันนะครับการเลือกขนาดของลวดเชื่อมนะฮะ จะมีขนาด 0.6 0.8 และ 1 มิลลิเมตรนะครับตัวนี้ก็เราเลือกฟังก์ชันนะครับที่เรา จะใช้งานนะครับบางท่านจะใช้เป็น เชื่อมด้วย CO2 100% นะครับบางท่านใช้เป็น flux core นะครับแบบไม่ใช้แก๊สก็เลือกขนาดเลือกฟังก์ชันนะครับให้ตรงกันกับที่เราใช้งานนะครับและขนาดของลวดเชื่อมนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นฟังก์ชันนะครับ MIG 2T MIG 4T นะครับก็คือตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันการเชื่อม MIG แบบปกตินะครับเชื่อมยกเชื่อมยกนะฮะส่วนฟังก์ชัน MIG 4T นะครับจะเป็นการเชื่อม ประมาณคล้ายๆการเชื่อมประมาณ4จังหวะนะครับเวลาเรากดสวิตช์นะครับตัวเครื่องนะครับมันจะทำงาน เชื่อมแต้มยาวไปเลยครับปื๊ดประมาณคร่าวๆก็จับได้ประมาณ4จังหวะนะครับก็จะแช่ยาวไปเลยนะครับเมื่อถึงเวลานะครับเครื่องก็จะตัดการทำงานนะครับฟังก์ชันนี้นะครับ MIG 4T ก็จะมีเอาไว้สำหรับเราไม่จำเป็นที่จะต้องกดตัวสวิตช์ไกปืนบ่อยๆนะครับช่วย save การ ใช้งานนะครับให้ สวิตช์ไกปืนนะครับของมือเชื่อมเนี่ย มีอายุการใช้งานที่ยืนยาวขึ้นนะครับต่อมาเป็นฟังก์ชัน MMA นะครับฟังก์ชัน MMA ก็คือฟังก์ชันเชื่อมธูปนั่นเองนะครับฟังก์ชันเสริมนะครับเป็น TIG Nip นะฮะตัวนี้ก็สามารถเชื่อม TIG ได้นะครับแต่ ลูกค้านะครับต้องมีหัวเชื่อม TIG ต่างหากนะครับตัวในชุดไม่มีแถมมาให้นะครับ ต่อมานะครับมาดูกันที่ การใช้งานนะครับโหมด MMA กันดูบ้างนะครับการใช้งานโหมด MMA นะครับ ถ้าเราจะใช้เป็นโหมด MMA เราก็ปรับมาที่ โหมด MMA นะครับตัวนี้นะฮะ การปรับ
มือหมุนนะครับ2ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวนี้จะเป็นการปรับแอมป์นะครับ ตัวนี้จะเป็นการปรับโวลต์นะครับ ฟังก์ชันต่างๆพวกนี้นะครับ AFC นะครับก็คือ ARC Force นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันช่วย ARC นะครับ หรือจะเป็น HS นะครับ Hot Start นะครับ VRD นะครับ ระบบป้องกันไฟดูดนะฮะ เมื่อเปิดเครื่องทิ้งไว้โดยที่ไม่ใช้งานแบบนี้นะครับ ฟังก์ชัน ANK ก็เป็นฟังก์ชัน Anti Stick นะฮะ IND ก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับ เพิ่มความเหนี่ยวนำนะครับ ในโหมดฟังก์ชัน MMA นะครับ เราสามารถเลือกปรับนะฮะ กระแสแอมป์นะครับได้แบบอิสระนะครับ สามารถเลือกปรับได้ตั้งแต่ 0 ไปจนถึง 180 แอมป์นะครับ การเชื่อม MMA นะครับจะปรับได้สูงสุดนะครับ เครื่องรุ่นนี้จะปรับได้สูงสุดอยู่ที่ 180 แอมป์นะครับ ในฟังก์ชัน MIG นะครับจะปรับได้สูงสุดที่ 200 แอมป์นะครับ ในส่วนของตำแหน่งโวลต์นะครับตัวเครื่องจะคำนวณ ค่าโวลต์ให้เรานะครับ โดยอัตโนมัติเลยนะครับ เรามีหน้าที่ปรับแอมป์อย่างเดียวนะครับ ในส่วนของโหมด MIG นะครับ MIG ฟังก์ชันที่นิยมใช้กันมากเลยก็จะเป็น ฟังก์ชัน flux core นะครับ ใช้ลวดเชื่อม flux core ชนิดแบบไม่ใช้แก๊สนะครับ ขนาดของลวดก็ 0.8 นะครับ และ 1 มิลนะฮะ ลวด 5 กิโลนะครับ มันจะมีขนาดให้เราเลือกใช้อยู่ 0.8 และ 1 มิลนะครับ โดย ลูกค้านะครับสามารถเลือกขนาดของลวดตามชนิดงานที่เราจะใช้เชื่อมได้เลยนะครับ การใช้งานก็สามารถปรับตั้งแอมป์ตามต้องการได้เลยนะครับ ตัว โวลต์นะครับ ตัวตู้จะเป็นตัวคำนวณให้นะครับ จะคำนวณให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เราปรับแอมป์อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้หลักๆการใช้งานตู้เชื่อม MIG นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
มาดูในส่วนของการต่อพ่วงนะครับ อุปกรณ์จำพวกสายนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตำแหน่งของสายเชื่อม MIG นะฮะ ต่อที่ตำแหน่งด้านนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเซตการต่อแบบเชื่อม MMA นะครับ แดงบวกดำลบนะครับ ตำแหน่ง สายสีดำนะครับขั้วลบก็จะเป็น สายดินนะครับ ขั้วบวกสีแดงก็จะเป็น ตำแหน่งของหัวเชื่อม MMA นะครับ ถ้าเราจะใช้โหมดฟังก์ชัน MIG นะครับ MIG ก็จะมีแยกเป็น ฟังก์ชันอยู่ 2 ประเภทเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น MIG Gas นะครับกับ MIG No Gas นะครับ ถ้า เราใช้เป็น MIG แบบ No Gas นะครับ ตำแหน่งที่เราจะต้องสลับมาก็ แบบนี้ครับ ในตำแหน่ง No Gas นะครับ และตำแหน่งสายดินนะครับ ก็มา ต่อที่ตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าใช้เป็นแบบ แก๊สนะครับ ก็สลับตำแหน่งกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ สายดินก็จะขยับมาอยู่ด้านนี้แทนนะครับ อันนี้เป็นการต่อพ่วงแบบ no gas นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับ การ ใส่ลวดเชื่อมนะครับ เข้าสู่ตัวตู้เชื่อมนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะ ใส่เป็น ลวดเชื่อมฟักคอนะครับ แบบไม่ใช้แก๊สนะฮะขนาด 5 กิโลนะครับ ขั้นตอนการใส่ก็ ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ ใส่ให้ตรงช่องของเขานะครับ ขันแน่นพอตึงนะครับ ไม่ต้องแน่น จนเกินไปนะครับ แล้วก็ขันน็อตยึดนะครับ ให้ดูในตำแหน่งของตัวลวดนะครับ ให้ เวลาลวดวิ่งนะครับ ให้ตัวลวด อยู่ด้านล่างนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วสอดลวดเข้าไปได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ การเช็คนะครับ ขนาด roller นะครับ ลวดที่ผมใช้นะครับ ในตอนนี้จะเป็นลวดฟักคอขนาด 0.8 นะครับ วิธีเช็ค roller นะครับ ตัว feed ลวดนะครับ ให้เรา มาดูที่ตัว roller นะครับ ของตัวตู้เชื่อมนะครับ การเช็คตำแหน่งนะครับ ตัว roller feed ลวดนะครับ อันดับแรกเราต้องเช็คดูว่าตำแหน่งของลวดนะครับ ที่ วิ่งผ่านตัว roller feed ลวดตัวนี้นะครับ มันอยู่ในตำแหน่งฝั่งริมในหรือริมนอกนะครับ ก็คือลวดที่ผมใช้ตอนนี้นะครับ เป็นลวดขนาด 0.8 นะครับ ผมจะต้องใช้ roller ตัว feed ลวดเนี่ยให้สัมพันธ์กับลวดที่ผมใช้นะครับ ก็คือ ที่ขนาด 0.8 มิลนะครับ ทีนี้ เรามาดูตำแหน่งของลวดที่วิ่งผ่าน roller กันนะครับ ถ้าผมใส่ขนาด สมมุติว่าเราใส่ไปด้านนี้นะครับ ก็คือ เอาตัว 1 มิลออกนะครับ ให้ตัว 0.8 อยู่ด้านในนะครับ แต่ละยี่ห้อจะไม่เหมือนกันนะครับ บางยี่ห้อก็จะต้องกลับเอาตัว ด้านที่ใช้ออกมาข้างนอกนะครับ อันนี้นะครับเรา feed ลวด ผ่านช่องตรงนี้นะครับ ก็คือจะผ่านในตำแหน่งของ 0.8 พอดีนะครับ ตัว 1 มิลจะอยู่ด้านนอกนะฮะ 0.8 จะอยู่ด้านในนะครับ ก็คือตำแหน่งที่ใส่ต้องเช็คก่อนนะครับว่า ตัวลวดนะครับ จะวิ่งผ่านตัว roller feed ลวด ในตำแหน่งไหนนะครับ เนี่ยครับขนาด 0.8 จะอยู่ด้านในนะครับ ตัว 1 มิลจะอยู่ด้านนอกนะครับ ดันลวดนะครับ ให้ไปทะลุ ถึงด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ทำการปิดล็อกได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับการบรรจุลวดเชื่อมนะครับเข้าสู่ตู้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเป็นการฟีดลวดเข้าปืนนะครับ ในส่วนนี้นะครับผมอยากแนะนำก็คือเราอย่า ปรับนะครับปรับป้อนลวดเร็วเกินไปนะครับเพราะว่าตัวปืนตัวนี้ยังไม่มีลวดนะครับอยู่ด้านในนะฮะถ้า ตั้งปรับลวดนะครับดึงลวดเร็วเกินไปเนี่ยจะทำให้บางครั้งอาจจะเกิดการสายหักสายงอนะครับด้านในได้นะครับครั้งแรกก็ค่อยๆปรับนะครับ การดึงลวดนะครับให้ช้าๆไปก่อนนะครับ เมื่อเรากดที่สวิตช์ปืนนะครับแบบนี้นะครับตัวลวดก็จะค่อยๆฟีดเข้าสู่ตัวปืนนะครับ ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ในระหว่างนี้นะครับผมลืมไปนิดนึงก็คือ เราต้องปรับนะครับฟังก์ชันของตู้เชื่อมนะครับ ให้เป็น ฟังก์ชันตามที่เราใช้งานอย่างตัวนี้เป็น ฟักคอนะครับขนาด 0.8 นะครับเราก็ เลือกเป็นฟังก์ชันนะครับฟักนะครับแล้วก็ขนาดลวดนะครับใช้เป็นขนาด 0.8 นะครับ อันนี้จะเป็นตัวปรับ แอมป์ปรับโวลต์นะครับ แล้วก็เป็นตัวฟีดลวด จะปรับที่ตัวสวิตช์ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็นที่ตัวปืนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อตัวลวดนะครับออกมาที่ด้านหัวของตัวปืนแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับตู้พร้อมใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบการเชื่อมกันนะครับ
ในโหมด MIG flux core ใช้ลวดขนาด 0.8 เชื่อมเหล็กบางนะครับ ปรับกระแสให้เหมาะสมก็เชื่อมได้แบบสบายๆ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าใครเชื่อมเหล็กหนาๆนะครับ ก็แนะนำให้ไปใช้ลวดขนาด 1 มิลลิเมตรนะฮะจะดีที่สุด เพราะลวดขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ จะปิดช่องว่างของเหล็กได้ดีกว่าลวดขนาด 0.8 มิลลิเมตรนะฮะ ในส่วนของกระแสนะครับ กระแสเชื่อมก็ปรับได้แบบเหลือๆนะครับ max ให้ถึง 200 แอมป์ ในโหมด MMA นะครับ ผมลองเลือกปรับกระแสสูงๆ และใช้เหล็กที่มีความหนา 5 มิลลิเมตร ทดสอบเชื่อมในช่วงแอมป์ที่ประมาณนะครับ 160 แอมป์ เหล็กก็ละลายได้ดีมากๆนะฮะ แบบเห็นได้ชัด การันตีได้เลยว่าเครื่องเชื่อมรุ่นนี้นะครับ แอมป์ที่ให้มานะครับ เป็นแอมป์แท้แอมป์เต็มแน่นอน ต้องขออนุญาตนะครับ บอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยนะครับว่าผม เชื่อมไม่ค่อยเก่งนะฮะรอยเชื่อมไม่สวยนะฮะหาก ขัดตาใครนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ จุดประสงค์คือ ต้องการมาแนะนำนะครับ เครื่องเชื่อมดีๆให้ดูกันนะครับ ลองตั้งปรับกระแสแอมป์สูงสุดนะครับ อยู่ที่ 180 แอมป์นะฮะมาลอง ทำการตัดเหล็กนะครับ ขนาด 5 มิลก็สามารถตัดได้นะครับ สบายๆเลยนะฮะ ปรับกระแสสูงสุดนะฮะความแรงของกระแสก็ สามารถตัดเหล็กขนาด 5 มิลได้เลยนะครับ ก็ขออนุญาตฝากไว้นะครับ เครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ MIG MA 200 นะครับ รุ่น PTT MIG 200 นะครับ รหัส 17924 นะครับ ของแบรนด์ Pumpkin นะฮะ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อกับทางร้านของผมได้นะฮะ โดยลิงก์สั่งซื้อนะครับ ผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ